งานของ
ประชุมโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรก้าวสู่การพัฒนาทางหลวงแนวใหม่
ประชุมโครงการ สู่การพัฒนาทางหลวงแนวใหม่
จากอำเภอเดชอุดม ตำบลดอนจิก
จากอำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอน
เมื่อวันอังคารที่ 27 เมษายน 2565 รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อวันอังคารที่ 27 เมษายน เวลา 9:30
นายทรงพล วิชัยขัดคะประธานกล่าวเปิดงานของโครงการ
คณะผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม
และนายเริงณรงค์ เวชกามา
ร่วมของชุมชน
รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานี
พัฒนา ออกแบบ
ร่วมกับกระทรวงคมนาคม
จรทางหลวงแนวใหม่
ในการชี้แจงรายละเอียด
จากทางหลวงหมายเลข 24
ร่วมกับคณะผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม
หลวงหมายเลข 217 อำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอน
ด้านสิ่งแวดล้อมและด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน
ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม 1ชั้น 5 โรงแรมสุนีแกรนด์
ได้มีการจัดการประชุมสัมมนา โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง
กระทรวงอุบลราชธานี
4 ช่องจราจรทางหลวงแนวใหม่
โดยมีนายสราวุธเกียรติพานิชผู้จัดการโครงการได้ชี้แจงรายละเอียดโครงการว่า
จากทางหลวงหมายเลข 24 ประจบทางหลวงหมายเลข 217 อำเภอเดชอุดมตำบลดอนจิก
มีความมุ่งหวังที่ต้องการจะออกแบบทางหลวงแนวใหม่
ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม 1ชั้น
เพื่อลดระยะในการเดินทางและหลีกเลี่ยงปัญหาจราจร
5 โรงแรมสุนีแกรนด์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ช่วยให้ มีความสะดวกรวดเร็วและประหยัด
โดยนายสราวุธ เกียรติพานิชผู้จัดการโครงการ
ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา
ได้ชี้แจงรายละเอียดของโครงการนี้ว่า
ประกอบด้วย
มีความมุ่งหวังที่ต้องการจะออกแบบทางหลวงแนวใหม่
เอเชียนเอนจิเนีย
เพื่อลดระยะในการเดินทาง
ดำเนินโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงหมายเลข
และหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรในเขตชุมชน
ทางหลวงหมายเลข 217
ช่วยให้การขนส่งสินค้ามีความสะดวกรวดเร็ว
เพื่อ
และปลอดภัยยิ่งขึ้น
คัดเลือกแนวเส้นทางใหม่ที่เหมาะสมในการพัฒนาโครงการ
ดังนั้นกรมทางหลวง
และเพื่อให้โครงการนี้ก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
จึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ซึ่งประกอบด้วยบริษัทเอเชียนอินจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัด
รวมทั้งประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่โครงการนั้น
ดำเนินโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวงหมายเลข
จากอำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอนจิก
24 ประจบทางหลวงหมายเลข
เมื่อวันอังคารที่ 27 เมษายนเวลา 9:30 น.
217 อำเภอเดชอุดมตำบลดอนจิก เพื่อศึกษาคัดเลือกแนวทางใหม่
คณะผู้แทน กระทรวงคมนาคม
ที่เหมาะสมในการพัฒนาโครงการ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม
และเพื่อให้การพัฒนาโครงการก่อให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติ
แวดล้อมด้านการ ข้อมูล มีการจัดการประชุมพัฒนาโครงการ
และสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด
แนวใหม่จากทางหลวงหมายเลข 24 บรรจบทางหลวงหมายเลข 217 อำเภอเดชอุดมถึงตำบลดอนจิก ณ ห้องประชุมทับทิมสยาม 1 ชั้น